สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรมือใหม่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาขายปลาหมึกย่างกันที่ตลาดนัดบ้านนะคะ ของเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้เราก็ได้ไข่มา9ไม้นะคะ ตรงนี้ก็290ไม้นะคะสำหรับไม้ละ5บาทนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดเล็กเราก็เอามาไม่เยอะหรอกค่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังได้ขายนะคะ เราจะมาบอกเทคนิคง่ายๆสำหรับแม่ค้ามือใหม่นะคะ เวลาที่เราเอาปลาหมึกขึ้นนะคะ ถ้าเรามองดูแล้ว เห็นมีคนเริ่มเดินบ้างนะคะ เราก็เริ่มขึ้นได้นะคะ ขึ้นครั้งแรกของถาดของเราไม้ละ5บาทนี้เราจะเอาขึ้น100ไม้เลยนะคะ100ไม้นี้ถือว่าไม่เยอะนะคะ เราขึ้นเลยค่ะ เวลาเราหมักเราก็ ต้องดูสีสันของปลาหมึกด้วยนะคะ ว่าสีสวยหรือยังนะคะ ค่ะคนก็ ตลาดเพิ่งจะเปิดใหม่ไม่กี่อาทิตย์นะคะ ก็ยังไม่เยอะนะคะ แม่ค้าก็ ไม่เยอะนะคะ คนเดินก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ปกติที่นี่เราจะลง2จุดนะคะ วันนี้เราก็ลงจุดเดียวเหมือนเคยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เริ่มได้ขายแล้วนะคะ เวลาเราย่างเราต้อง เวลาเรากลับด้านนะคะ เราต้องดันไปข้างหน้านะคะ ไม้ปลาหมึกชิ้นสุดท้ายเราจะได้ไม่หลุดนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนเคยนะคะ ตรงนี้ถึงคนเดินไม่เยอะเราก็พอได้ขายนะคะสำหรับตลาดเล็กๆนะคะ พอได้ค่ากับข้าวนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเลิกเร็วนะคะ ขายประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ก็เลิกแล้วล่ะค่ะ เราก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะ ประมาณ9โมงนี้เราเก็บของกลับบ้านแล้วนะคะ เริ่มขายก็ประมาณ7โมงกว่านะคะ กว่าจะได้ขายนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ไข่เราก็เหลือ3ไม้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้หนวดของเราเริ่มเหลือแค่นี้เราก็ต้องเอาขึ้นใหม่แล้วนะคะ ให้เต็มถาดเหมือนเดิมนะคะ เราจะเอาขึ้นอีก50ไม้เหมือนเคยนะคะ ก็จะเป็น150ไม้แล้วนะคะ ปกติตรงนี้ถ้าลง2จุดนี้ก็ จะอยู่คนละมุมนะคะ เพราะว่าประตูทางเข้ามีหลายจุดนะคะ เราก็บางทีเขาเดินไม่ถึงเราก็มีนะคะ ตอนนี้ก็ ขายไปเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ วันนี้เราไม้ใหญ่เหมือนเคยนะคะ ไม้ละ5บาท บางทีเราเสียบก็ไม่ได้เท่าเดิมนะคะ ก็ลุ้นไปทุกวันนะคะ ว่าจะได้กี่ไม้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อนะคะ เวลาเรานับและเวลาที่เราทำเสร็จนะคะ นี่ค่ะแม่ค้าก็ยังไม่เยอะนะคะ บนศาลาปกตินี่ตรงนี้เต็มเลยนะคะ คนเดินก็เต็มถนนเลยนะคะ เราก็จะต้องทำใจนะคะว่า ช่วงนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ยังดีนะคะที่ตลาดยังเปิดนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าของเราตอนนี้เราก็เอาขึ้นอีกครั้งแล้วนะคะ ก็จะเป็น200แล้วนะคะ เราต้องเสี่ยงนะคะกับการขึ้นปลาหมึกเรา เห็นลูกค้าเดินน้อยๆบางคนก็จะขึ้นทีละนิดนึงนะคะ เนี่ยแต่ก่อนเรา คนข้างบ้านนะคะเขาไปขายนะคะเราบอกว่าเอาขึ้น ทีละ10นะคะบอกว่าขึ้นทีละ100ไม้นะคะ พอเอาไปขายนี่ขึ้น10ไม้ <laughs> ไม่รู้ลูกค้าจะเลือกยังไงนะคะ10นี้คือ10มัดนะคะเวลา5มัดนี่ก็5ไม้5มัดนะคะ5มัดนี่ก็มัดละ10ไม้ก็50ไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ เริ่มได้ขายใกล้จะหมดอีกแล้วนะคะ แต่เราดูเวลาแล้ว เราก็ไม่น่าจะเอาขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดเล็กๆเราก็รอลุ้นตรงนี้ให้หมดก็พอแล้วล่ะค่ะ ก็ได้ขายไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ คนเดินไม่เยอะนะคะ เด็กๆก็ยังมาไม่หมดหรอกค่ะปลาหมึกของเรานี่จะกินได้ทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศเลยนะคะ ขายได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะ ลูกค้าก็ซื้อทีละหลายบาทเหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ใครๆก็ กินเป็นทั้งนั้นล่ะค่ะปลาหมึก แต่ก่อนนี่คนแก่ซื้อไปให้หลานยังถามว่าเป็นอะไรนะคะจะซื้อไปฝากหลานนะคะ ตอนนี้ก็เป็นจุดคัดกรองของเรานะคะ เราจะตรวจเข้มอยู่ตลอดนะคะ เป็นจุดคัดกรองที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เราก็รอลุ้นต่อไปนะคะ เวลาเราขึ้นนี้เราก็ต้อง ขึ้นให้เยอะๆไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราเหลือเล็กน้อยนี้ลูกค้าจะคิดว่า เป็นไม้ที่เล็กที่คนเขาเลือกไปหมดแล้วนะคะไม้ใหญ่นะคะ เราก็เริ่มได้ขายไปเรื่อยๆอีกแล้วนะคะก็ต้องลุ้นต่อไปนะคะ นี่ได้ขายอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะ ลูกค้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่วัยรุ่นนะคะ มาลุ้นกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นี่ก็ลูกค้าประจำนะคะ เขาจะสั่งเลยให้เราย่างให้เลยนะคะ 50 บาทนะคะ มีหลานอยู่2คนใส่คนละ5ไม้นะคะ ราดน้ำจิ้มด้วยนะคะ เวลาลูกค้ามาซื้อของเรานะคะ เราต้องถามด้วยนะคะ ว่าจะแยกหรือว่าจะราดเลยนะคะ บางทีเด็กๆก็กินไม่ได้นะคะ เวลาเราย่างไป ถ้าคนเยอะๆหน่อยเราก็ถามเขานะคะว่าที่เราย่างของเขานะพอหรือยังเราจะได้เอาขึ้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่า เตาเราจะเต็มนะคะ บางคนก็ชอบแบบไม้เล็กๆแห้งๆเลยนะคะ บางคนก็แป๊บเดียวนะคะ แต่ละคนจะกินไม่เหมือนกันนะคะ บางทีเราก็ถามเขาด้วยนะคะว่าจะเอาสุกแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เจ้าเดียวกันนะคะ แต่ก็แยกเป็น2ถุงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็เอาขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ แต่เราจะไม่หมักนะคะ เพราะว่าตลาดจะเลิกแล้วล่ะค่ะ เราก็มาลุ้นกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมัดที่ 21 นะคะ ก็อยู่ที่210ไม้นะคะ เราก็ต้องลุ้นต่อไปนะคะ บางทีเราจะย่างอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ บางทีถ้าเขาจะหมักเราก็ลงไปหมักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ตรงที่หมักเสร็จนี้ ก็หมดแล้วนะคะ เราจะเหลือตรงที่ยังไม่หมักนะคะ เรามาลุ้นกันต่อค่ะ วันนี้ก็ได้แค่ค่ากับข้าวนะคะ เราก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าตลาดก็เปิดยังไม่ปกติเท่าไหร่นะคะเนี่ยตรงนี้ก็ปกติเต็มนะคะ แม่ค้านะคะ เราก็ที่โล่งๆไปอย่างนี้แหละค่ะ ก็ได้พอค่ากับข้าวนะคะ ก็ดีกว่าไม่มานะคะ บางทีเราก็มีตลาดเล็กๆอย่างนี้เราก็ต้องทำใจนะคะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ เนี่ย คนเหมารอบสุดท้ายมาแล้วนะคะ ทีแรกก็จะเอา 20 บาทนะคะ เปลี่ยนใจแล้วล่ะค่ะ เอา 30 บาทนะคะ วันนี้ สรุปวันนี้ก็พอได้ขายนิดนึงนะคะ ก็ไม่หมดถึง 10 โลนะคะ ก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตลาดเราจะเข้าภาวะปกตินะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ให้กำลังใจกันทุกคนทุกอาชีพเหมือนเคยนะคะ มีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ